สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน ลงลึกเรื่องหนึ่งที่เป็นคำถามคาใจมนุษย์มาตลอดเลยนะ คือพอเราตายไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เราจะลองมาสำรวจมุมมองต่างๆนะครับ จากเนื้อหาเกี่ยวกับโลกหลังความตาย หลากความเชื่อหลายปรัชญาที่เรามีอยู่ คือเรื่องความตายเนี่ยมันเหมือนเป็นปริศนาใหญ่ ๆ เลย ไม่มีใครเคยกลับมาบอกได้จริง ๆ จังๆนะและไอ้ความเชื่อต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันก็เหมือนเป็นความพยายามของคนเราที่จะทำความเข้าใจ หรืออย่างน้อยก็แบบว่ารับมือกับความไม่รู้ความกลัวตรงนี้
ค่ะ
ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะพาไปดูว่าโลกทัศน์เรื่องนี้มันหลากหลายยังไงบ้าง ทั้งในศาสนา วัฒนธรรม หรือแม้แต่แนวคิดใหม่ๆเลยครับ เอาล่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า ถ้าพูดถึงฝั่งตะวันออก ความเชื่อที่เด่นมากๆเลย ก็คงเป็นเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมครับ การกลับชาติมาเกิด
ใช่เลยค่ะ หลักๆก็ในศาสนาพุทธ ฮินดู แล้วก็เชน
ครับ เขามองว่าจิตวิญญาณหรือบางทีเรียกว่าอัตตาเนี่ย มันไม่ได้หายไปพร้อมร่างกาย
อือฮึ
แต่จะไปเกิดใหม่ อาจจะเป็นคนเป็นสัตว์เทพ หรืออาจจะลงนรกก็แล้วแต่
ค่ะ แล้วปัจจัยที่กำหนดว่าจะไปเกิดที่ไหนเนี่ย ก็คือกรรมที่ทำไว้
อ๋อ กรรมนี่เอง
ใช่ค่ะ การกระทำในอดีตทำดีก็ได้ไปที่ดี ทำไม่ดีก็ไปที่ไม่ดี วนเวียนไปเรื่อยๆ ในสิ่งที่เรียกว่าวัฏสงสาร
วนไปเรื่อย ๆ เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ จนกว่าจะหลุดพ้นได้ ซึ่งเป้าหมายสูงสุดอย่างในพุทธก็คือนิพพานหรือโมกษะในฮินดู คือการหยุดวงจรนี้ให้ได้อะค่ะ
โอ้ ครับครับ เข้าใจละ เป็นการเดินทางที่ดูไม่สิ้นสุดเลยนะเนี่ย
ค่ะ และพอหันมาดูอีกฝั่งหนึ่งอย่างศาสนากลุ่มอับราฮัม พวกคริสต์อิสลามยูดาย อันเนี้ยจะคนละแบบเลย
ต่างกันยังไงครับ
เขาจะเน้นไปที่สวรรค์กับนรกเป็นหลักเลยค่ะ คือมองว่าตายแล้วจบ มีการพิพากษาครั้งเดียว
ครั้งเดียวรู้เรื่องเลย
ใช่ค่ะ รู้ผลเลย วิญญาณจะถูกตัดสินจากการกระทำแล้วก็ความศรัทธาตอนมีชีวิตอยู่
ครับ
ถ้าทำดีมีศรัทธา ก็ได้ไปสวรรค์อยู่กับพระเจ้า มีความสุขนิรันดร์แต่ถ้าทำบาปไม่ศรัทธา ก็ต้องไปรับโทษในนรกชั่วนิรันดร์
โห ชั่วนิรันดร์เลย
ค่ะ แล้วก็มีบางนิกายในศาสนาคริสต์ที่มีแนวคิดเรื่องแดนชำระหรือ Purgatory ด้วยนะคะ
แดนชำระ คืออะไรครับ
เป็นเหมือนที่พักรอสำหรับวิญญาณที่ยังมีบาปเล็กๆ น้อยๆ ติดตัวอยู่ ต้องไปชำระให้หมดก่อนถึงจะได้ขึ้นสวรรค์นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ โห ฟังดูต่างกันสุดขั้วเลย แบบหนึ่งวนเวียน อีกแบบตัดสินทีเดียวจบ มีรูปแบบอื่นอีกไหมครับ ที่อาจจะไม่ได้เป็นสองขั้วนี้
มีค่ะ มีอีกแบบที่น่าสนใจมากๆ เลยคือแนวคิดเรื่องดินแดนแห่งบรรพบุรุษ หรือโลกวิญญาณ
ดินแดนบรรพบุรุษ
ค่ะ อันนี้จะพบมากในความเชื่อดั้งเดิมของหลาย ๆ ชนเผ่าเลย ทั้งในแอฟริกา ชนพื้นเมืองอเมริกา หรือบางส่วนในเอเชียก็มี
แล้วเขาเชื่อว่ายังไงครับ
คือเขาไม่ได้มองว่าตายแล้วไปสวรรค์นรกหรือเกิดใหม่เป๊ะๆแบบนั้น แต่เชื่อว่าวิญญาณจะไปรวมอยู่กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ เหมือนไปอยู่อีกมิติหนึ่งกับครอบครัวใหญ่
อ๋อ เหมือนยังเชื่อมโยงกันอยู่
ใช่ค่ะ แล้วคนเป็นก็ยังสามารถแบบว่าสื่อสารขอพร หรือขอความช่วยเหลือจากวิญญาณบรรพบุรุษได้ ผ่านพวกพิธีกรรมต่าง
ฟังดูอบอุ่นดีนะครับ เหมือนไม่ได้จากกันไปไหนไกลเลย แต่มันก็คงมีคนที่ไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายเลยเหมือนกันใช่ไหมครับ แบบว่าตายแล้วก็จบกันไปเลย
ๆ แน่นอนค่ะ ก็มีมุมมองเรื่องความว่างเปล่า หรือการดับศูนย์
ดับศูนย์
ค่ะ อันนี้มักจะพบในกลุ่มคนที่ไม่นับถือศาสนา หรือพวกอเทวนิยม หรือนักปรัชญาบางสายนะคะ เขามองแบบตรงไปตรงมาเลย
ครับ
ว่าพอร่างกายตาย สติความรู้สึกนึกคิด ตัวตน ทุกอย่างก็คือจบสลายไปเลย ไม่มีการดำรงอยู่ต่อในรูปแบบไหนทั้งนั้น
โห จบ คือจบเลยเหรอครับ ฟังดูเคว้งคว้างเหมือนกันนะเนี่ย แล้วแนวคิดใหม่ๆล่ะครับ อย่างเรื่องมิติอื่น โลกคู่ขนานอะไรพวกเนี้ยมันพอจะเกี่ยวกันได้ไหม
อ๋อ อันนั้นก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งค่ะ ที่อาจจะใหม่ขึ้นมาหน่อย ได้รับอิทธิพลมาจากนิยาย วิทยาศาสตร์ หรือว่าฟิสิกส์เชิงทฤษฎี
ครับ
คือถึงแม้จะไม่ใช่ความเชื่อหลักทางศาสนาโดยตรง แต่มันก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามว่า หรือจริง ๆ แล้วสำนึกของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ดับไปซะทีเดียว แต่อาจจะย้ายไปสู่มิติอื่น หรือโลกคู่ขนานได้เหมือนกัน
อ๋อ แบบ consciousness เดินทางต่อไป
อะไรทำนองนั้นค่ะ แต่ก็ยังเป็นเชิงทฤษฎีมากๆนะคะ ยังไม่มีข้อพิสูจน์อะไรชัดเจน
ครับครับเข้าใจครับ โหหลากหลายจริง ๆ นะครับ ทั้งเวียนว่ายตายเกิดสวรรค์นรก โลกบรรพบุรุษหรือดับสูญไปเลย หรือแม้แต่ข้ามมิติ คือทำไมคนเราถึงต้องสร้างคำอธิบายที่มันแตกต่างกันมากมายขนาดนี้ล่ะครับ
คำถามนี้น่าสนใจมากค่ะ คือถ้ามองในภาพรวมเนี่ย ความเชื่อเหล่านี้มันตอบสนองความต้องการลึกๆของมนุษย์หลายอย่างเลยนะคะ
ครับ อย่างเช่น
อย่างแรกเลยก็คือ ความหวังค่ะ แล้วก็การปลอบโลมใจเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความตาย ไม่อยากให้มันเป็นจุดจบที่แบบว่าน่ากลัวหรือว่าว่างเปล่า
อืม จริงครับ
อย่างที่สองก็คือเรื่องความยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรรม หรือสวรรค์นรก มันให้ความรู้สึกว่าการกระทำของเราไม่ว่าจะดีหรือชั่ว มันมีความหมายนะ มันมีผลตามมาแน่
อ๋อ ให้รู้สึกว่าโลกมันยุติธรรมขึ้นมาหน่อย
ๆ ใช่ค่ะ แล้วนอกจากนั้นมันยังช่วยสร้างระเบียบทางสังคม สร้างศีลธรรม กระตุ้นให้คนทำดี เพราะหวังผลดีในโลกหน้าหรือกลัวผลร้าย
ครับครับ
แล้วก็สุดท้ายเลยคือ มันช่วยสร้างความผูกพัน ความเชื่อมโยงกับคนที่จากไปแล้ว กับบรรพบุรุษกับชุมชน ผ่านความรู้สึกว่าพวกเขายังอยู่ ไม่ได้หายไปไหนจริง
อ๋อ เข้าใจเลยครับ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ก็จะเห็นว่าความเชื่อเรื่องโลกหลังความตายมันมีเยอะแยะหลากหลายรูปแบบมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่เกิดใหม่ไม่รู้จบไปสวรรค์ไปนรก อยู่กับบรรพบุรุษ หรือบางทีอาจจะไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ทั้งหมดนี้มันก็คือความพยายามของมนุษย์จริง ๆ แหละ ที่จะหาคำตอบให้กับปริศนาข้อใหญ่ที่สุดข้อนี้
ถูกต้องเลยค่ะ ถึงแม้เราจะยังไม่มีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ไปพิสูจน์ได้100%ว่า แบบไหนคือเรื่องจริงกันแน่ แต่ความเชื่อเหล่านี้ก็ยังคงมีพลังมากๆเลยนะคะ ในแง่ของวัฒนธรรมแล้วก็จิตวิญญาณ
ครับ
มันให้ความหมาย ให้กรอบความคิด แล้วก็เป็นแนวทางให้ผู้คนมากมายในการดำเนินชีวิตต่อไป
นั่นสินะครับ น่าคิดเหมือนกันนะ ว่าการที่ความเชื่อเหล่านี้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ให้เห็นกันชัดๆ เนี่ย มันยังคงอยู่กับมนุษย์เรามานานมาก แถมยังมีอิทธิพลกับชีวิตเราลึกซึ้งขนาดนี้
ค่ะ
มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติลึกๆของความเป็นมนุษย์เรา หรือว่าการที่เราพยายามจะมองหาความหมายอะไรบางอย่าง ที่มันอาจจะอยู่ไกลเกินกว่าแค่ชีวิตบนโลกนี้หรือเปล่า อันเนี้ยน่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ